สวัสดีค่ะ แป้ง Kirari TV ค่ะ วันนี้นะคะต้องมาพร้อมกับแบรนด์ domohorn wrinkle นะคะ เป็นสูตรปรับปรุงใหม่ล่าสุดเพิ่งวางขายไปเมื่อไม่นานค่ะ ใครที่สนใจแบรนด์นี้อยู่นะคะ คลิปนี้ต้องดูให้จบค่ะ เพราะว่ารวบตึงเลยนะคะ ว่าทำไมเขาถึงขายดีนะคะ โดยเฉพาะเจ้าครีมตัวชูโรงนะคะ ครีม ยี่สิบ ที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นถึง สิบสาม ปีซ้อนนะคะ ในหมวดของ anti aging skin care นะคะ อันนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ และในสกินแคร์สูตรใหม่นี้นะคะ น่าลงทุนไหมคลิปนี้มีคำตอบให้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอพูดถึงแบรนด์ domohorn wrinkle ก่อนนะคะ เผื่อยังมีใครที่ไม่รู้จักนะคะ จุดเริ่มต้นของแบรนด์นี้นะคะ จริงๆเขาเป็นบริษัทผลิตยามาก่อนค่ะ แล้วก็จะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการใช้สมุนไพรนะคะ แบบแพทย์แผนตะวันออกเลยนะคะ แล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยนะคะ จุดด่างดำที่เกิดจากวัยที่มันเพิ่มขึ้น หรือว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเนนเรฮาดะค่ะ ในญี่ปุ่นนะคะเขามี member ที่แบบซื้อใช้ซ้ำตลอดนะคะ มากกว่า สองแสนห้าหมื่น คนเลยทีเดียว ความแตกต่างของ domohorn wrinkle ที่ไม่เหมือนแบรนด์อื่นๆนะคะ นั่นคือแนวคิดของแบรนด์ค่ะ ที่จะไม่ใช่เพียงแค่เป็นสกินแคร์บำรุงผิวทั่วๆไปนะคะ แต่เขายังเน้นไปถึงการรักษาพลังการฟื้นฟูผิวตามธรรมชาตินะคะ แบบแพทย์แผนตะวันออกเลยค่ะ ซึ่งนำมาบวกกับเทคโนโลยีในสมัยใหม่นะคะ ก็เลยกลายเป็นแบรนด์ที่มีจุดเด่นมากๆเลยค่ะมาดูที่แพ็กเกจใหม่แล้วก็สูตรใหม่ในปี สองพันยี่สิบ กันบ้างนะคะ เขาก็ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือ One Line ค่ะ ก็คือใช้ทั้งหมด แปด ชิ้น วางด้วยกันไม่ต้องกลัวงงค่ะ เพราะว่าที่แพ็กเกจเนี่ยก็จะมีเขียนเลขบอกเอาไว้ แป้งเนี่ยชอบแพ็กเกจของเขามากเลยนะคะ คือเขาเนี่ยคิดมาแล้วค่ะ ก็คืออย่างหลอดเล็กหลอดใหญ่นะคะ ตรงฝาของเขาเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับยางค่ะ เวลาที่เราวางไว้บนผิวโต๊ะเนี่ยมันก็ค่อนข้างยึดติดได้ดีทำให้มันไม่ล้มค่ะ อันนี้เนี่ยเขาใส่ใจในรายละเอียดดีจริงๆค่ะ ในไทยนะคะ เปิดตัวครั้งแรกไปเมื่อต้นธันวาที่ผ่านมาค่ะ บางเองก็ไปร่วมงานนะ แล้วก็ได้ทดลองใช้แล้ว ก็มีความแตกต่างจากเดิมหลายอย่างเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คือเรื่องของส่วนผสมค่ะ domohorn wrinkle ได้ค้นพบว่าปัญหาผิวแห่งวัยนะคะ มันมีตัวแปรมาจากโปรตีนที่เร่งความชรา หรือที่เรียกว่า เอ เอ็น แอล เขาก็เลยใส่สารสกัดจากดอกชิรานุยคิคุเข้าไปเพื่อคุมโปรตีนเร่งความชราได้นะคะ บวกกับอีกหนึ่งการวิจัยนะคะ ที่พบว่าเราสามารถเพิ่มโปรตีนยับยั้งความชรา หรือ เอช เอส พี ได้ ส่วนผสมที่เพิ่มเข้ามานะคะ คือสารสกัดจากดอกยาบาซุยค่ะซึ่งทั้งสองส่วนผสมนี้จดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ในแบรนด์อื่นไม่มีแน่นอนค่ะ จุดที่สองที่แตกต่างนะคะนั่นก็คือเทคโนโลยีใหม่ที่เพิ่มเข้ามาที่ชื่อว่า Lamella Structure ค่ะเทคโนโลยีนี้นะคะคือการใช้สารธรรมชาติมาสร้างเป็นโมเลกุลลักษณะคล้ายๆผิวทำให้ส่วนผสมบำรุงผิวของเราเนี่ยลงลึกสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้น จากที่บางได้ทดลองใช้นะคะ อันนี้เห็นความแตกต่างเลยค่ะว่ามันซึมลงผิวได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ซึมได้ไวมากยิ่งขึ้นค่ะและสุดท้ายนะคะคือยอดใบชา Honey Scent Black Tea ค่ะ ซึ่งอันนี้แปลกมากเลยว่าเขาเนี่ยจะเลือกยอดใบชาที่ถูกศัตรูพืชเนี่ยทำร้ายแล้วนะคะ เพราะว่าเจ้าใบชาพวกนี้เนี่ยเขาจะสร้างพลังการฟื้นฟูตัวเองมาแล้วค่ะ และทั้งหมดที่พูดมานะคะคือจุดที่แตกต่างจากสูตรเดิมค่ะ ซึ่งใน Domohorn Wrinkle ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะว่า One Line มีทั้งหมด แปด ชิ้นค่ะ ชิ้นแรกนะคะคือ Oil in Gel Remover ชิ้นนี้เนี่ยจะช่วยขจัดความมันแล้วก็ลบเครื่องสำอางค่ะ
เนื้อเป็นเจลสีชมพูค่ะ เมื่อนวดวนเนี่ยก็จะกลายเป็น oil สุดท้ายพอโดนน้ำก็จะกลายเป็นน้ำนมนะคะ ลบทำความสะอาดได้ดี
ชิ้นที่สองคือ Silky Cream Foam ค่ะ โฟมล้างหน้าที่บังชอบมากๆเลยนะคะ เนื้อโฟมของเขาเนี่ยนุ่มตีขึ้นฟองได้ง่าย แล้วก็ไม่ทำให้หน้าแห้งเลย ชิ้นที่สามก็คือ Softening Foam Mask เป็นมาสก์ฟื้นฟูผิวนะคะ กดออกมาเนี่ยก็จะเป็นโฟมค่ะ สามารถใช้ได้ทั่วใบหน้า ริมฝีปาก เปลือกตาก็สามารถใช้ได้ด้วยนะคะ ชิ้นที่สี่คือ Intense Hydrator น้ำตบที่เพิ่มความชุ่มชื้น เนื้อโลชั่นของเขาเนี่ยเข้มข้นเหมือนเซรั่มเลยค่ะ เติมความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ ตามสูตรเนี่ยคือจะต้องใช้ทั้งหมด สอง ครั้งนะคะ เริ่มจากครั้งแรกนะคะ เทโลชั่นที่ฝ่ามือเท่าเหรียญประมาณ สอง บาทค่ะ แล้วก็วอร์มให้ทั่วฝ่ามือทั้งสองข้าง ครั้งแรกของเราเนี่ยจะค่อยๆ กดลงที่ผิวอย่างช้าๆ ส่วนในครั้งที่สองนะคะ จะกดลงที่ผิวอย่างรวดเร็วค่ะ ชิ้นที่ห้าคือ Vital White Essence Essence ตัวนี้นะคะจะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวของเราให้ผิวกระจ่างใส ใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็น ปริมาณที่ใช้นะคะเท่ากับเหรียญห้าสิบ สตางค์ค่ะ แต้มที่หน้าผาก จมูก แก้ม แล้วก็คาง จากนั้นเนี่ยก็เกลี่ยให้ทั่วใบหน้า ปิดท้ายด้วยการใช้ปลายนิ้วค่อยๆเคาะที่ผิวหน้าเบาๆ ชิ้นที่หกนะคะจะเป็นครีม ยี่สิบ ซึ่งเป็นครีมคอลลาเจนที่โด่งดังทั้งในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ไทย กวาดรางวัลมาหลายแห่งนะคะ จะช่วยในการลดเลือนริ้วรอย บำรุงผิวให้ชุ่มชื้นนะคะ ปริมาณที่ใช้ก็คือประมาณ สอง เซนติเมตร แต้มที่หน้าผาก จมูก แก้ม แล้วก็คาง จากนั้นเนี่ยก็นวดเป็นวงกลมจากด้านในสู่ด้านนอก พอเรานวดเสร็จนะคะ ก็บีบครีมเพิ่มอีกเล็กน้อยค่ะ ใช้ทาเป็น eye cream แล้วก็ร่องแก้มได้ด้วย ชิ้นที่เจ็ดคือ Milky Well Lotion โลชั่นบำรุงผิวน้ำนมที่จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้น ปิดท้ายขั้นตอนของการบำรุงผิว ปริมาณที่ใช้ก็คือ หนึ่ง ปั๊มเท่าเหรียญสิบค่ะ วอร์มให้ทั่วฝ่ามือก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆกดลงที่ผิวหน้า สามารถใช้บริเวณรอบดวงตาแล้วก็ริมฝีปากได้ด้วยค่ะ ชิ้นที่ แปด คือ ยู วี Dress Cream ค่ะ เป็นชิ้นสุดท้ายคือกันแดดนั่นเองนะคะ เขาจะบำรุงผิวไปด้วยนะคะ แล้วก็ปกป้องผิวของเราจากแสงแดดด้วยค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกสูงสุดเลยนะคะ ปกป้องผิวของเราจากทั้งรังสี ยู วี เอ และก็ ยู วี บี ค่ะ นี่คือผิวหลังใช้ค่ะ ดูแบบอิ่มน้ำนะคะ ชุ่มชื้นมากๆนะคะ คือแบบมันฉ่ำน้ำเด้งฟูนะคะ แบบไม่โรยแล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่าใครที่แบบอยากลองนะคะ แนะนำให้ลองให้ครบ แปด สเต็ปเลยค่ะ แค่ครั้งแรกก็เห็นความแตกต่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งเรื่องความอิ่มน้ำเด้งฟูแล้วก็ผิวดูเด็กลงด้วยค่ะ ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์จาก domohorn Wrinkle นะคะ สามารถไปทดลองได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น สอง หรือว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น สอง นะคะ ที่ทางหน้าร้านเนี่ยเขาก็จะเตรียมเซตชุดทดลองนะคะสำหรับ หนึ่ง วันของผลิตภัณฑ์ Essential โฟร์ ให้นะคะ อันนี้เนี่ยก็เอากลับไปใช้สวยๆกันที่บ้านได้เลยค่ะโอเค คลิปนี้นะคะก็ครบถ้วนนะคะสำหรับ domohorn Wrinkle สูตรปรับปรุงใหม่ล่าสุดนะคะ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะรู้จักแบรนด์นี้ แล้วก็เข้าใจในความแตกต่างของสูตรใหม่มากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ